ความจริงที่ถูกเข้าใจผิด เมย์ รัชนกอธิบายเงินจากสมาคมไม่ใช่เบี้ยเลี้ยงซีเกมแต่เป็นเงินเยียวยาสำหรับนักกีฬา คุณคงเคยได้ยินคำถามนี้บ่อยๆว่านักกีฬาที่แทบไม่มีส่วนร่วมในซีเกมทำไมยังได้รับเงินจากสมาคม แต่คราวนี้เมย์ รัชนกประธานกรรมการสมาคมกีฬาอัศวินแห่งประเทศไทยออกมาเคลียร์ความเข้าใจที่ผิดพลาดนี้อย่างชัดเจน โดยยืนยันว่าเงินที่สมาคมจ่ายให้นักกีฬาไม่ใช่เบี้ยเลี้ยงสำหรับการแข่งขันในซีเกมแต่เป็นเงินเยียวยาที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือนักกีฬาที่เผชิญกับปัญหาทางการเงินในระหว่างการฝึกฝนและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันระดับสูง แล้วทำไมเรื่องนี้จึงถูกเข้าใจผิดได้ง่ายอาจเป็นเพราะความซับซ้อนของระบบการจัดการเงินสนับสนุนนักกีฬาในประเทศซึ่งบางครั้งอาจทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดว่านักกีฬาที่ไม่ได้แข่งขันจริงในซีเกมก็ไม่ควรได้รับเงินจากสมาคม แต่จริงๆแล้วเงินเยียวยานี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้นักกีฬาสามารถมุ่งมั่นในการฝึกฝนโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายพื้นฐาน แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคุณคิดว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้สังคมเรามองเรื่องนี้ในแง่ลบ อาจเป็นเพราะความโปร่งใสในการจัดการเงินสนับสนุนนักกีฬายังไม่เพียงพอหรืออาจเป็นเพราะมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับบทบาทและความสำคัญของเงินเยียวยาในการสนับสนุนนักกีฬาไทยให้สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการจ่ายเงินเยียวยาให้นักกีฬาที่ไม่ได้แข่งขันจริงในซีเกมขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์เพื่อเปิดโอกาสในการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพิ่มเติม